กินก็ได้ขายก็ดีมีรายได้เสริมครับ แกงคั่วเห็ดตับเต่า อันนี้ใส่อะไรอะแม่ไก่ ใส่ไก่ใส่
มาถึงบ้านอ้าวลืมซื้อหน่อไม้
ไม่ต้องใส่แล้วหน่อไม้ แกงคั่วเห็ดตับเต่า ใส่ชะอมที่สวน ใส่ไก่ โอ้โห นี่เด็ดเลย เหมาะกับ เหมาะกับจิ้มน้ำปลา วันนี้ก็เข้ามางานคลองอีกครั้งครับ คลองหมายรับนะครับ รับแขกที่พาเพื่อนๆมายิงวันนั้นนะครับ วันนี้น้ำขยับลง น้ำขยับลงไปหน่อย มาคนเดียว <laughs> มาคนเดียวครับ ก็คือ ช่วงนี้ปลานิลใหม่มันหมายปลานิลมันหายากครับ แล้วก็ น้ำก็น้อย เราก็ยิงกันไปเยอะแล้วครับ พอดีก็สถานการณ์โควิดระบาดหนักอะตอนนี้ครับ ก็ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะออกไปตลาดครับ ก็ พี่ป้าน้าอาก็ลูกค้านะครับ สั่งปลากันเยอะ ก็คือ ไม่อยากไปตลาด ถ้ามีปลาไปขายให้ที่บ้านก็กินปลากันนะครับ ก็ปลานิลนี่เป็นปลาที่ซื้อง่ายขายคล่องครับ เพราะว่ามันทำอาหารได้หลายอย่าง แล้วก็ราคาก็ไม่แพง ก็นิยมมาไปทำกับข้าวกัน โดยมากถ้าได้มาเยอะๆก็ผมก็แบ่งขายนะครับ คนที่ซื้อไปก็ติดใจนะครับ ก็เราขายกันไม่แพง มันก็เป็นรายได้เสริมได้นะครับ ก็คือการยิงปลา ยิงปลาหาปลานะครับ เราพูดถึงเรื่องยิงปลาอย่างเดียวก็คือยิงปลาเป็นก็เห็นรายได้ครับ โดนแล้วครับตัวแรก ตัวแรกตัวแรก ขี่มาก็ยิงเลยครับ เปิดไม่ทัน ตัวแรกมักจะเป็นอย่างเงี้ย อ้าว จะดอยอดแดกไปเนี่ย พันบัวอีก ขาด ขาดไปแล้ว โอ้ไม่ขาดยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ย ตัวเล็กก็มี โอ้โห สวย เห็นในน้ำหน่อยเดียว เขียวปัดเลย อุ้ย ไม่โดน อืม นินนินนิน ไอ้นิน โดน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  มันมายุ่งกับลูกปลาช่อนเมื่อกี้เนี้ยแม่ปลาช่อนขับออกไป เห็นห่างแดงๆครับเห็นแต่ห่างจริงอะน้ำดำๆ แม่ปลาช่อนมันไล่ขับออกไปฟองฟอด ไม่รู้ใครจะเก่งกว่าใครครับไอ้นินก็ตีหลุมไอ้ช่อนก็เลี้ยงลูก แต่ไอ้นินไม่มีฟัน <laughs> ฟันน้อย ฟืบ ฟืบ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 อ้าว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  เฮ้ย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  ยิงไกลเนี่ย เดี๋ยวเนื้อขาดจนได้แหละ โอ้โห เห็นห่างแดงๆ เห็นแค่ห่างจริงๆสุดติ่งเลยเฮ้ยเกือบโล เป็นโลตัวนี้ โดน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  เฮ้ย ไม่โดนเลย เห็นไปห่างปัดเลย ไอ้นี่บังกิ่งบันไลเลย ยิงไม่ได้ครับ แม่งบังกิ่ง อึบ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 ลงไปแล้ว ลงแล้ว บังกิ่งเยอะจัด โหเมื่อกี้ลอยเสยหัวเลย เรียบร้อย เข้ามาใกล้เลยทีนี้เอ้า โอ้ แรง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  เข้ากลางลำ โอ้ หมกเลย อ้าวสวยเลยทีนี้ ไม่น่าจอดเลย <laughs> โอ้โหเราจะดึงขึ้นยังไงล่ะเนี่ย มันเอายากครับตรงนี้มันสวยยิงง่ายแต่ว่าเอายาก ยิงง่ายแต่เอายาก เข้ากลางอยู่นะ อืมติดอีก ถ้าไม่เข้ากลางเนี่ยอดแดกก็ยิงดึงอย่างเงี้ยไม่ได้กินอ่ะ โอ้โหเข้ากลางลำ แดงแป๊ด ถึงที่ครับไหลมาให้ใกล้ๆตอนแรกบังกิ่ง ไหลมาจน จะจอ โดนอีกตัวนึงแล้วที่เดิม ที่เดิมเลยหมายนี้มันสวย ควงควง มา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  มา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  ต้องดึงแบบแบบไม่จอด ต้องดึงแบบไม่จอด เกี่ยวปิด เกี่ยวปิด เข้ากลาง อือหือ ตัว เจ็ดขีด ที่มีตัวใหญ่อยู่ ตัวเล็กมันลอยอยู่ ตัวใหญ่ดบไปแล้ว ตัวเล็กจะโดนไหมล่ะ โดนโดนโดน เห็นขาวขาว เห็นแต่ตัวขาวขาว โอ้มาเป็นก้อน มาเป็นก้อน อะไรมั่งไม่รู้ กิ่งไม้ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ อุ้ยตัวดี ตัวดีอ้วนท็อปตัวเมีย <laughs> มาตัวเมีย ไม่กล้าดึง อุ้ย โอ้ยใครว่าไม่ใหญ่ นี่ใครว่าไม่ใหญ่ บักกักเลย เกือบโล โอ้โหได้โลหน่าบึก โดน อ้าว ไปไหนอะหลุดแล้ว อะไรวะอะไรวะ ไม่มีแดดและยังฝนมาอีกครับนี่ครับ เดี๋ยวหลบแล้วครับ ถ้าไม่ไหวก็เพ่นนะครับ เดี๋ยวจะไปหลบเถียงนาน้อย มารอบเลย มาแล้วเต็มเต็ม หลบทันครับมีเถียงนาน้อยโอ้โหเถียงนาน้อยก็เหมือนจะไม่ไม่ไหว อุ้ยเปียก เถียงนาน้อยมัน <laughs> ต้องยืนครับ ต้องยืนต้องยืน โอ้ ดูมาเลยทั้งลมทั้งฝน ดูผลงานครับถึงบ้านละ ช่วงหลังฝนตกมันหยิมหยิมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ถ่ายครับกดมาอีกหน่อยครับแทน เต็มติกครับ กินก็ได้ขายก็ดีมีรายได้เสริมครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ หกขีดเจ็ดขีดแปดขีด เนี่ยน่าจะแปดขีดรุ่นนี้น่าจะเป็นโลครับไอ้นี่โลกว่าครับตัวนี้โลกว่าแน่นอนครับดูความยาวทั้งใหญ่ทั้งยาว สองตัวนี้ก็ไซส์โลครับ ไอ้นี่ก็เจ็ดแปดขีด นี่ก็เจ็ดขีดได้ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเอาปลาไปส่งครับถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็เอาค่อยเอาปลาไปส่งครับ